สวัสดีครับพบกับอาร์ตอีกเช่นเคยครับพี่ๆวันนี้พบกับอาร์ตแน่นอนครับต้องพบกับรถยนต์ฟอร์ดก่อนอื่นเลยนะครับพี่ๆฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจในการทำคลิปดีๆแบบนี้ให้พี่ๆได้ชมกันอีกนะครับผมสำหรับวันนี้อาร์ตจะพาพี่ๆมาชมรถคันไหนนั้น ด้านหลังผมเลยครับสุดหล่อของผมวันนี้ Everest Wildtrak ขับเคลื่อน 4 ล้อนะครับเป็นเจ้าตัวท็อปสุดของ PPV 7 ที่นั่งนะครับกับเครื่องยนต์ 210 แรงม้า 500 นิวตันเมตรนั่นเองนะครับเป็นเครื่องยนต์แบบ bi-turbo นะครับ4สูบแถวเรียงนั่นเองนะกับ feeling การขับขี่ที่โหมดการขับขี่ ขับ 4 แบบ part time นะฮะพี่สามารถใช้แบบโหมด 4 High โหมด 4 Low ในการขับขี่แบบรูปสไตล์ออฟโรดด้วยก็ได้ หรือจะขับขี่ธรรมดา ขับ 2 บ้านเราได้ปกติแน่นอนเอง กับ feeling การตกแต่งยังไงบ้าง มาดูกันครับ วันนี้รถคันนี้ขออนุญาตแนะนำก่อนค่าตัวเขาอยู่ที่ 1,922,000 บาทนะครับ สีนี้นะครับเป็นการสั่งทำสีพิเศษ หรือเป็นการ wrap สติกเกอร์นั่นเองนะครับ สีนี้คือสี Conquer Grey นะครับหรือสีเทา Raptor เรานั่นเองนะฮะทำสีทั้งคัน wrap สีทั้งคันเลยนะครับ แล้วก็เปลี่ยนในส่วนของตัวชุดกระจังหน้าเป็นกระจังหน้าตัวใหม่ล่าสุดของเรานะ จากบริษัท Kings Car นะครับคือชุดแต่งของ Random นะครับ เป็นฟอนต์ FORD และมีตัวไฟ LED ตรงด้านข้างไฟหน้าทำงานควบคู่กับไฟ C-Cam นะครับเป็นไฟอัจฉริยะหรือไฟแสดงตัวตนในเวลากลางวันและกลางคืนนะครับทำงานตลอดเวลาเมื่อเราสตาร์ทเครื่องยนต์นั่นเองนะครับและแน่นอนครับขับเคลื่อน 4 ล้อจะได้เป็นไฟ Matrix LED นะเป็นไฟลูกแก้วนะครับมีไฟต่ำ1ลูกไฟสูง1ลูกพร้อมไฟช่วยในส่วนของตัวมุมมององศาการเลี้ยว 45 องศา เพื่อช่วยเพิ่มทัศนวิสัย เมื่อยามเราขับรถไปในที่มุมอับหรือในยามที่แคบ หรือเวลาเราเข้าโค้งด้วยนั่นเองนะครับเพิ่มแสงสว่างด้านข้างทั้งซ้ายและขวานะครับ ในส่วนของตัวด้านหน้านะครับ เปลี่ยนชุดสเกิร์ตด้านหน้าเป็นชุดของ AKC นะครับชุดนี้เป็นของ AKC นะครับยังคงเว้นในส่วนของตัวที่เป็นเขาเรียกว่าการ์ดกันชนด้านหน้าของตัวรุ่น Wildtrak ที่เป็น signature ของเขาอยู่แล้วนะครับของ Wildtrak จะมีคางที่เป็นตัว H แบบนี้มีให้อยู่แล้วนะครับไม่ได้ตัดออกอย่างไรแต่ว่าใส่ในส่วนของตัวชุดชายกันชนด้านหน้าหรือตัวสเกิร์ตของบริษัท AKC เข้าไปเพื่อให้ดูมิติของรถมันดูเตี้ยลงมากยิ่งขึ้นนะครับแต่จริงๆแล้วรถตัวนี้ก็ทำการโหลดลงไปอีก 2 นิ้วนั่นเองนะครับกับมิติการโหลดเตี้ยนะครับคือทำให้ตัวรถลงไปอีก 2 นิ้วด้วยการเปลี่ยนชุดโหลดของ Profender นะครับพร้อมปีกนกปรับองศานะครับ ซัดปรับเกลียว โช้คปรับระดับได้นะครับเป็นชุดตัว OEM 2.5 ปรับได้ 8 ระดับมี sub tank แยกให้ด้วยนะครับแล้วก็เปลี่ยนปีกนกปรับองศา เปลี่ยนลูกหมากกันโคลงเพื่อเพิ่ม feeling ในการขับขี่และ เขาเรียกว่ามุม camber caster ของหน้ายางในระยะการ toe in toe out ทำให้ยางกินยางไม่ให้รถมันกินยางด้านนอกหรือด้านในมากขึ้นนั่นเองแน่นอนครับ จุด peak ของรถคันนี้คือล้อแม็กนะครับล้อแม็กคันนี้เป็นล้อแม็กของ Wake นะครับอันนี้ไม่ใช่เป็น Wake Wheel นะครับเป็น Wake Force นี่เป็นกรรมวิธีการผลิตล้อที่ ดีที่สุดนะครับ ดูลักษณะของตัวก้านก้านจะเฉียบมากและบางมากนะครับ น้ำหนักเบานะครับ 9.5 กิโลกรัมเป็นล้อ forged นะครับ 4 ล้อนะครับ ก็มีเป็นหลักแสนนะครับทำไมต้องใส่ เพราะว่ารถอย่างเป็นรถค่ายยุโรปที่เป็นในเรื่องของ feeling ในการขับขี่ เพื่อลดในเรื่องของการใช้พลังงานการขับเคลื่อนนะครับ ขับเคลื่อนได้ดีวิ่งได้ดีขึ้น น้ำหนักเบาขึ้น ก็เป็นล้อประเภทนี้ครับจะมีล้อ Flow Forming และก็ล้อ forged อันนี้คือล้อ forged คือล้อ High Technology หรือล้อที่ท็อปสุดแล้ว และรัดด้วยยางของ Toyota Open Country เป็นยางจากประเทศญี่ปุ่นนะครับ เป็นยาง All Terrain เป็นรุ่น AT3 ของซีรีส์ของปี 2024 นี้เลยครับ เพิ่ม feeling ในการขับขี่นุ่มเงียบและรีดน้ำได้ดีนะครับ ประหยัดน้ำมันด้วยนะครับ เสียงไม่ดัง และในส่วนของชุดเบรกอ๋อลืมชุดเบรกเลยลืมพระเอกชุดเบรกแดงๆนี่ชุดเบรกเป็นเบรก เบรก custom นะพี่ๆสามารถใส่ได้นะเบรกแบบนี้ ก็ด้านหน้า6 pot ด้านหลัง4 pot นะครับ ด้านข้างก็clean มาเลยนะครับ เก็บงานเรียบนะครับข้างบนเป็นสีดำครึ่งคัน ไม่ครึ่งคันสีเฉพาะด้านบนเท่านั้นนะครับทำเหมือนกับรุ่นพี่ใหญ่อย่างตัวรุ่นของEverest Platinum นะครับ ด้านหลัง นะครับ ด้านหลังตอนนี้เราตัดในส่วนของตัว kick sensor ออกทั้งหมดแล้วจะไม่มี kick sensor นะครับ มีเพียงแค่เปิดโดยระบบไฟฟ้าอย่างเดียวเท่านั้นนะครับ ด้านหลังก็เปลี่ยนเป็นชุดของ AKC เก็บงานด้านล่างเป็นสีดำทั้งหมด นะครับ ก็เน้นง่ายๆ สบายๆครับ นี่ก็ในส่วนของตัว ระบบการขับขี่ที่เพิ่มเข้ามาอีกอย่างหนึ่งก็คือ นี่คือท่อไอเสียของ HKS นะครับ เป็นปลายท่อคู่ออกด้านข้าง เพื่อเพิ่มเสียง feeling ในการขี่แบบนุ่มๆ ทุ้มๆ เร้าๆ เพิ่มแรงบิดแรงม้าขึ้นมาอีกนิดนึงนะครับ ช่วยในเรื่องของอัตราการเร่งได้ดียิ่งขึ้น แต่ยังคง DPF ยังมีเหมือนเดิมนะครับ ตัวนี้เป็น Euro 5เรามีในส่วน DPF อยู่แล้วนะครับ ท่อเรามีรุ่นใหม่ให้อยู่แล้วนะฮะไม่ต้องกังวลว่ารุ่นเก่ารุ่นใหม่จะใส่ด้วยกันไม่ได้นะครับสำหรับพี่ที่ท่านใดที่อยากได้รถยนต์แบบนี้นะครับ ติดต่อกับอาร์ตเข้ามาได้ครับอาร์ตพระนครโชว์รูมเกษตรนวมินทร์เบอร์โทร 0984516661 นะครับ ถ้าเข้ามาได้อยากได้รถแบบไหน ติดต่อเข้ามาได้คุยกันก่อนนะครับ ว่าพี่ๆอยากได้รถประเภทใดตกแต่งแบบไหนนะครับผมมีเจ้าหน้าที่ไปดูแลพี่ๆถึงหน้าบ้านนะครับ ดูแลเอกสารให้พี่ๆได้เลยนะ เมื่อเอกสารครบเรียบร้อยนะครับ อนุมัติผ่านมาแล้วก็มาเลือกรถกันนะครับ เลือกสีเลือกรุ่น เลือกสิ่งที่พี่อยากได้นี่ในเรื่องของมิติของการตกแต่งมีมากกว่า100รูปแบบในการตกแต่งรถให้พี่ๆได้เลือกกันนะครับล้อแม็กยางนะครับ feeling การตกแต่งต่างๆนะครับอยากได้แบบไหนพี่เลือกได้เลยนะครับ ตกลงแต่งเสร็จแล้วนะครับพี่จะมารับรถเองที่โชว์รูมหรือจะให้อาร์ตไปส่งกับพี่ที่หน้าบ้านก็ทำได้เพราะอาร์ตมีบริการส่งมอบให้พี่ถึงที่บริการให้พี่ๆถึงหน้าบ้านกันเลยทีเดียวนะครับกับอาร์ตโชว์รูมเกษตรนวมินทร์โชว์รูมที่ไม่มีใครอันดับ1 3 ปีซ้อน สุดท้ายนี้อย่าลืมนะครับกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจดีๆในการทำคลิปดีๆแบบนี้พี่ๆชมกันคลิปหน้าจะมีรถคันไหนพี่ชมกันนั้น ติดตามเอาไว้ครับสำหรับวันนี้ขอบคุณและสวัสดีครับ เ